ไปเนี่ยเดินปาด
ใครป่าเนาะ
จอยเนี่ย นิสัยไม่ค่อยดีมันอ่ะ ตัวดี
น่ารักน่ารัก
เมื่อวานใครไปหาที่บ้านชวนกินข้าววะ
เราไปหาบ้านจอยเหรอ
เออไปหน้าบ้านเลยอ่ะไม่ได้ไปหามันจะไปหาผัวมัน
สวย
สีสวยเนาะ ทำไมอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
ตัวเกาหลี
มีอะไรเหรอคะ เกาหลีอะไรอ่ะฮานาฮาเจโยไปด้วยเดี๋ยว
ไม่ อันนี้คือใครอ่ะ
ไม่ใช่
มาทัวร์เขามองเลยเอาไป ดูสีหน้าเขามองพวกแกก่อนนะ
เฮ้ยเป็น
เดี๋ยวใส่แว่นใส่แว่น
เออโคตรน่ารักเลย
ไก่คนใส่แว่นมาได้
เออใช่ใช่ได้หมดพี่จอยคนที่ใส่กำลังใส่แว่นอยู่
แต่พี่ไม่เอานะเพราะพี่มีใบแล้ว
ว้าวนะคะ รองเท้ามันยกเยก
ไกด์มีเสียงกัดด้านดีมากเลยนะ
คือถ้าเขาเสียงอยากถอดเสื้อตัวนี้มากเลยแต่ถอดไม่ได้
ไม่มีเสื้อข้างใน
มาขอพวกเรา
โอ้ชอบอ๋อ
เออ
แกยอมตกบันไดเลยเหรอ
Welcome drink เลยนะคะ Welcome drink นะคะห้องน้ำอยู่ตรงกลางแล้วก็ขึ้นบันไดไปชั้น
ยินดีต้อนรับสู่ไม้ทอดและวันมันครับพี่ครับที่นั่งริมสระน้ำเลยครับผม
เป็นมัง
พี่ทีถือมาอันนี้น้ำอะไรอะคะ
ไปแล้วเหรอ
แล้ว